เปิดกรุกระเป๋าหรูแบรนด์เนม แรร์ไอเทม ของใบเตยสุธีวันที่มีหนึ่งเดียวในประเทศ ที่หาซื้อยากระดับ วี วี ไอ พี ลั่นราคาเหยียบสองล้าน เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวอีกคนที่สาวและรวยมากสำหรับสาวใบเตยอาสยามหรือใบเตยสุธีวัน ภรรยาสุดสวยของดีเจแมนพัฒนพลที่เจ้าตัวเป็นอีกคนที่ยืนหนึ่งในเรื่องของแบรนด์ โดยเฉพาะกระเป๋าหรูแบรนด์ต่างๆที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยเปิดคลังแสงกระเป๋าที่มีทุกยี่ห้อ ให้แฟนคลับได้เห็นถึงความ luxury ของใบเตยผ่านรายการพังตู้บอกเลยว่าแม่รวยจริง เปิดกรุกระเป๋าสุดหรูของใบเตยอาสยามโดยในรายการใบเตยได้เผยว่าตนใช้งบในการช้อปปิ้งไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทต่อเดือน พร้อมบอกอีกว่าตนเองได้เป็น วี วี ไอ พี ทำให้ได้รับสิทธิต่างๆก่อนใครหากทางแบรนด์มีสินค้าใหม่ๆ เข้ามาก็จะได้เลือกซื้อก่อนคนทั่วไป ซึ่งใบเตยได้เป็นระดับ วี วี ไอ พี ของแบรนด์ชาแนล และได้พูดอวยยศว่าทางแบรนด์ชาแนลมีบริการ วี วี ไอ พี ที่น่าประทับใจมากเพราะได้มีการส่งของขวัญต่างๆมาให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องในวันสำคัญต่างๆ จากนั้นใบเตยก็ได้เปิดรุกกระเป๋าแบรนด์เนมหรูทุกใบให้ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เฟนดี เจ เอ ซี คิว ยู อี เอ็ม ยู เอส Miu Miu และแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งกระเป๋าหรูบางแบรนด์รายในคลังของใบเตยก็มีเพียงเพียงไม่กี่ใบในประเทศไทย โดยเธอได้เผยเคล็ดลับในการซื้อกระเป๋าว่า อย่างแรกต้องเลือกซื้อใบที่มีแนวโน้มว่าราคาจะขึ้นก่อ โดยดูจากการที่กระเป๋าใบนั้นเป็นใบที่ Global Ambassador ใช้มาก่อนแม้ว่ากระเป๋าแบรนด์เนมบางรุ่นจะไม่ได้มีมูลค่าถึงแต่หลักล้าน แต่ก็เป็นใบที่มีคุณค่าทางจิตใจ เพราะหายากและมีการจำกัดจำนวนการผลิต ซึ่งใบเตยก็ได้มาไว้ในคลังแสงของตนเอง และกระเป๋าที่มีราคาแพงที่สุดในกลุ่มของใบเตยก็คือยี่ห้อ Hermes รุ่น Hermes Crocodile Kelly เป็นกระเป๋าที่ทำมาจากหนังจระเข้สายพันธุ์หายาก ที่มีราคาสูงเหยียบ สองจุดห้า ล้านบาททีเดียว และอีกทั้งใบเตยยังเผยถึงเคล็ดลับของการเป็นระดับ วี วี ไอ พี ของแบรนด์เมต่างๆว่า ต้องเริ่มต้นซื้อสินค้าแต่ตั้งราคา ห้าแสน บาทขึ้นไป แต่บางแบรนด์อาจต้องเริ่มซื้อสินค้าที่หลักล้านถึงจะได้ตำแหน่ง วี วี ไอ พี